ตำนานไฟอ่านหนังสือที่เปิดเองเวลาไม่ควรอ่าน ถ้าไฟเปิดตอนตี 3อย่าเปิดหนังสือเล่มนั้นเด็ดขาด ชื่อเรื่อง แสงต้องห้ามในห้องสมุดเก่าในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเขตชนบทของญี่ปุ่น มีห้องสมุดเก่าอยู่ด้านหลังสุดของอาคารเรียนตำแหน่งของมันหลบมุมจนแทบไม่มีใครเดินผ่านในเวลาปกติ และแน่นอนว่าไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าเข้าใกล้ในช่วงค่ำห้องสมุดนี้มีโต๊ะตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมหน้าต่างเก่าๆ ด้านซ้ายสุดของห้องใต้โคมไฟอ่านหนังสือสีเขียวหม่นที่ดูธรรมดาแต่กลับมีชื่อเสียงในหมู่เด็กปีสุดท้ายว่าเป็นไฟต้องห้าม เรื่องเล่ากล่าวว่าโคมไฟนี้จะเปิดขึ้นเองทุกครั้งเมื่อนาฬิกาบอกเวลาตี 3พอดี ไม่มีสวิตช์ไม่มีปลั๊ก ไม่มีระบบไฟฟ้าภายในห้องนี้มานานหลายปีแต่แสงไฟนั้นกลับสว่างขึ้นเองทุกคืน เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าอาโอกิเป็นนักเรียนหัวดีขยันและมักมาอ่านหนังสือคนเดียว ในห้องสมุดเก่า หลังเลิกเรียนเพื่อเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยคืนหนึ่งอาโอกิตั้งใจจะอ่านจนดึกเธอหลับไปโดยไม่รู้ตัวที่โต๊ะใต้โคมไฟนั้น จนกระทั่งเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะแสงไฟที่จ้าเกินไปเธอมองนาฬิกาตี 3ตรงพอดีแสงไฟสว่าง ห้างผิดธรรมชาติจนทำให้หนังสือบนโต๊ะเปิดเองเป็นหน้าหน้าช้าๆ และหยุดที่หน้า 333 ในหน้านั้นมีข้อความเขียนด้วยหมึกสีแดงว่า อ่านต่อ แล้วเธอจะไม่สามารถหยุดได้อีก อาโอกิลองอ่านข้อความนั้นด้วยความสงสัย และเธอก็เริ่มอ่านจากนั้น ไม่มีใครได้เห็นอาโอกิอีกเลยรุ่งเช้าครูบรรณารักษ์พบเพียงโต๊ะว่างหนังสือเปิดค้างอยู่หน้าเดิมโคมไฟยังสว่างทั้งที่ควรจะไม่มีไฟเลยในห้องนั้น เมื่อพยายามปิดไฟมันกลับดับทันทีที่นาฬิกาเดินเกินตี 3ไป1 นาที และตั้งแต่นั้นมาทุกคืนเวลาตี 3ไฟจะเปิดขึ้นเอง พร้อมเสียงกระซิบเบาๆที่ได้ยินเฉพาะคนที่คิดจะอ่าน เท่านั้น อ่านเถอะฉันยังรอเธออยู่คำเตือนของตำนานนี้คือ หากคุณเห็นโคมไฟอ่านหนังสือสว่างขึ้นเองในที่ที่ไม่ควรมีไฟฟ้าอย่าเข้าใกล้เด็ดขาด เพราะคุณอาจกลายเป็นเรื่องหน้าใหม่ ของหนังสือต้องห้ามที่ไม่มีวันปิดแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น